จากที่ได้เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับว่าต้องมีการทำแสงมีการปรับบ้างเพื่อช่วยให้ภาพนั้นออกมาดูดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ รวมถึงมุมถ่ายภาพด้วยอยากจะให้ยกตัวอย่างหน่อยฮะจากงานที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย ยกตัวอย่างสักภาพหนึ่งที่ เทคนิคที่ว่านี้มันช่วยทำให้ภาพนั้นดูเซ็กซี่ขึ้นในการบิดการโพสต์
เอาอย่างภาพนี้ก็ได้ครับ
ภาพไหน อย่างนี้เหรอ
ภาพนี้ก็เช่น นี่ก็คือ จริงๆอ่ะการ photography พูดตามตรงตามหลักก็คือว่า photo ก็คือการ ใช้แสง graphy ก็คือกราฟิกในการใช้เส้นแสงกับเส้น photography ก็คือการใช้แสงเพื่อวาดภาพออกมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายรูปออกมาเนี่ย ถ้าอยากให้อะไรเป็นจุดเด่น มันก็ต้องแสงมันก็ต้องโฟกัสไปตรงนั้น อย่างจะบอกว่างานเนี้ยมันจะไม่ค่อยเน้นเรื่องการใช้แสงมากเท่าใดนัก
ครับ
เพียงแต่ว่าจะ ใช้แสงเพื่อเรียกว่าอะไรอะ flattering ส่งให้คนให้แบบดูดีขึ้นมา แต่ว่าอันเนี้ยอย่างยกตัวอย่างก็คือว่าการใช้เส้นนะครับ มันจะเป็นเส้นนำสายตา เช่นอย่างเงี้ยแขนซึ่ง point เข้าไปที่หน้าของเขาทุกทุกเส้นอย่างเงี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับการถ่ายรูปออกมาให้มันเป็น
ครับ
perspective เพราะฉะนั้นภาพที่เป็นจุดเด่นมันก็จะอยู่ตรงนี้
อื
พี่โพส
เพราะว่ามีการใช้
ม
แขนในการแบบนำสายตาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นพี่พุทธก็โพสอย่างนี้เลยค่ะ เห็นกล้องมาก็โพสอย่างนี้เลย
ไม่ครับก็เป็นหนึ่งในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
<laughs> พี่ปวดคอเปล่า
ประมาณนั้น
ได้ไหม
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเล่มนี้ก็ เล่มนี้ที่อย่างที่เมื่อกี้ถามว่าบางอย่างไม่ต้องถอดเสื้อผ้าก็ทำให้ดูเซ็กซี่ได้
อ่าใช่ใช่
อาจจะเป็นภาพนี้
อ่ะ อ่ะลองใหม่ดิโพส พี่พุทธเร็ว
ภาพนี้ไม่ได้จับคอนะครับ สังเกตว่าไม่จับคอกล้องไหนเอ่ย ให้ดูที่ภาพฝั่งนี้นะครับ เช่นเนี่ยโฟกัสก็จะอยู่ที่ผู้ชายคนเสื้อเขียวนี้
อืม ครับ
ในกล้องไม่เขียวโอเคเป็นคนผู้ชายเสื้อเขียวนี้ ก็คือว่า ผู้ชายคนนี้เป็นอาจจะเป็นแค่ตัวประกอบ ซึ่งเรียกว่า supporting detail ซึ่งทำให้ภาพมันดูดีขึ้นมา แต่ว่า
อื
จุดเด่นอาจจะเป็นคนนี้เพราะว่าอาจจะมีลายที่เป็น
ม
perspective ให้เห็นว่าเนี่ยเส้นนำสายตาถึงไปถึง abs ถึง
อ๋อ
ร่อง เรียกว่าอะไรนะหน้าท้องของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในทฤษฎีของ
โอ้รูปนานเลยนะครับ
<laughs> ในทฤษฎี
<laughs> เห็นรูปอยู่นานแล้ว
ของคุณแฮร์รี่นะคะ
ครับ
อะไรคือสื่อให้ความเป็นคือสื่อในการเป็นเซ็กซี่อะค่ะยังไงคะ
ของรูปเหล่านี้ ก็คือจริงๆแล้วรูปเนี้ยอย่างที่ทีมงานเขาบอกว่าอย่างยกตัวอย่างรูปเนี้ยมันไม่ได้
ไม่ได้แก้ผ้า
โป๊เลย
โป๊เลย เป็นแค่ผู้ชายใส่กางเกงจีนแต่ว่า มันก็เป็นการเนี่ยครับสื่ออารมณ์ อย่างที่บอกว่าการที่คนเราจะรับรู้ภาพอะไรบางอย่างมันไม่ได้อยู่ที่แค่คนสื่อออกไปมันต้องอยู่ที่คนที่ decode ออกมาด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจจะแบบเขาก็อาจจะสื่อไปแบบว่าเส้นนำสายตาอาจจะมองไปข้างล่างอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
ก็นำให้คนมองตามเขาไปด้วยอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละก็คือ มุมเนี้ยอาจจะเป็นมุมที่เป็นมุมเงา มุมเงาก็คือความ mysterious ของภาพใช่ไหมครับมันก็ดูทำให้แบบว่าน่าค้นหาอะไรเงี้ย สายตาก็นำไปสู่ไอ้ตรงเส้นท้องเหล่านี้ครับ ก็ทำให้คนรู้สึกว่าอุ้ยผู้ชายคนนี้
อืม
น่าทำความรู้จักด้วยน่าจะ <laughs> อะไรแบบนั้น
เขาต้องโกนขนด้วยเหรอคะเห็นไม่มีขนเลยอะ
แล้วแต่คนครับบางคนเขาก็เกลี้ยงธรรมชาติอยู่แล้วอย่างคนนี้เขาก็ไม่ใช่คนที่มีขน
มันไม่ต้องโกนใช่ไหมฮะ อย่างขนรักแร้สำหรับในการถ่ายแบบของผู้ชายมันควรจะโกนไหม
ควรจะโกนไหมจริงๆเขา ก็ขึ้นอยู่กับคนครับขึ้นอยู่กับ
บางคนก็ปล่อยฟูเลยอย่างเงี้ย
ใช่มันขึ้นอยู่กับ background ของคน บางคนซึ่ง
ไม่ได้ดูดีเหรอ
บางคนเขาก็มาจากต่างประเทศเขาก็ไม่ชอบเขาก็จะโกนออกหมด
อืม
คือ ผู้ชายต้องหุ่นดีถึงจะถ่ายแบบอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะสมมติถ้าผู้ชายแบบว่ามีพุงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ควรจะหุ่นดีครับ ควรจะหุ่นดีครับเพราะว่ายังไงเพราะว่าอย่างมันมีคนที่อยากถ่ายรูปกับเราเยอะเยอะมากครับแล้วบางทีเราเห็นว่า potential ว่าคนนี้หุ่นดีขึ้นได้อีกแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าอีก2 เดือนเขามาเจอกันใหม่อะไรเงี้ย พอเราก็ต้องมาเจอกัน
ไปบอกเขายังไงคะคือ
จริงๆ เราพูด
อ้วนไปเปล่า
ก็กลับไป ยกเหล็ก
ใช่เราก็พูดอย่างนี้แหละว่า ถ้าฉันถ่ายเธอเดี๋ยวอีก2 เดือนเธอกลับมาใหม่เธอหุ่นดีเธอก็เสียดายอะไรเงี้ยก็ไปทำมาให้ดีก่อนแล้วค่อยมาถ่ายทีเดียวแล้วกัน
อืม
จบจากที่ไหนมาคะ
จบจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเรียนเอก การจัดการการสื่อสาร Communication Management ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ก็ไม่ได้จบถ่ายรูปมาโดยตรง
ไม่ได้จบถ่ายรูป <laughs> ไม่ได้จบถ่ายรูปครับ
เอ้าเหรอฮะเป็นคนที่มีความชอบ
เป็นคนที่มีความชอบเรียนการจัดการการสื่อสารมันคือการสื่อสาร
ครับ
เรียนด้านการสื่อสารการ marketing
อืม
ก็ด้วยความที่เป็นคนชอบถ่ายรูปชอบวาดรูปอยู่แล้วก็เลยคิดว่าการรูปถ่ายเนี่ยเป็นสื่อที่เราจะสื่อผลักออกไปผลัก key message ต่างๆที่เราอยากจะสื่อออกไปอย่างเงี้ยครับ
ครับสนใจถ่ายรูปมาตั้งแต่เรียนแล้วใช่ไหมฮะก็เก็บสะสมกล้องอุปกรณ์อะไรกันมาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่เป็นสมัยเรียน จริงๆไม่ใช่เป็นคนบ้ากล้องไม่ใช่คนบ้ากล้องเลยครับก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกับทีมงานว่าเอ๊ะคุณแอรี่มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายขนาดไหนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า เราคิดว่าเหมือนกับ เรียกว่าอะไรคำคมจอมยุทธเขาพูดว่ากระบี่อยู่ที่ใจก็คือไม่ว่าอยู่จะจับอะไรก็ ถ้าอยู่คิดจะชอบมันสักอย่างก็จะทำออกมาได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้ใช้กล้องเลก้าหรือ
อืม ไม่ใช่แบบตัวท็อป
ไม่ต้อง ไม่ได้ไม่ครับ
ไม่อะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ขนาดนั้น
ที่ได้ข่าวมาว่านะคะว่างานต่างประเทศนี่เยอะมาก
งานต่างประเทศก็มีบ้างครับมีบ้างก็คืองานก็จะคล้ายๆคล้ายๆกับเมืองไทยก็คือภาพลักษณ์ของเราค่อนข้างชัดเจนคือ
อืม
reflect ความเป็นผู้ชายออกมาซึ่งมีสุขภาพดีน่าสัมผัส แล้วก็มันก็จะนำพามาสู่ไลฟ์สไตล์ซึ่งสินค้าต่างๆ อยากจะมาร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยก็มันก็จะทำให้ภาพของเรามันชัดเจนในแนวแบบเนี้ยก็เลยมันก็จะมีสิงคโปร์ที่ทำงานด้วยบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
เกาหลีก็มี
อืม
เป็นคนที่เลือกงานด้วยเราเลือกงาน
เราว่าคิดว่าทุกคนก็ต้องเลือกงานทั้งนั้นแหละ
คืออะไรอะคะที่ปักใจให้เราแบบเออเนี่ยเราอยากทำตรงนี้ค่ะ
สมมติเป็นสินค้านะครับ อันดับแรกไม่ได้ดูว่าสินค้าดีหรือไม่ดี ดูว่ามันเข้ากับเราไหม อันดับแรกเลยนะครับ แล้วอันดับที่ 2 ก็คือต้องไปค้นคว้า research แหละว่าสินค้านั้นมันดีจริงหรือเปล่า ไม่งั้นเราก็เหมือนกับการโกหกอะไรเงี้ย
อื
อันดับแรกเลยก็คือนั่นแหละก็คือต้องดูว่าสินค้ามันเข้ากับสไตล์ของเราไหมอะไรเงี้ยครับ
ม อืม
งานที่สิงคโปร์กับเมืองไทยนี่แตกต่างกันไหมคะ
ต่างกันไหม
ในแง่ของ production ก่อน
อืม
ในแง่ของ production ไม่ค่อยต่างมากครับจริงๆแล้ว แต่เขาก็จะค่อนข้าง มีguideline ซึ่งชัดเจนกว่าเราอะไรเงี้ย แต่ก็มันคือทำงานบ้านเรามันคือความสบายๆอะไรก็คือเหมือนกับว่า เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับพอเราเริ่มมีชื่อเสียงระดับหนึ่งมันก็จะแบบ คนก็จะเริ่มไว้ใจเริ่ม respect อะไรเงี้ยว่าเราคิดอะไร ก็น่าจะถูก 99%อะไรเงี้ยครับ
อื ม
แต่ว่าถ้าสมมติว่างานที่ assign มาจากเมืองนอกบางทีเขาก็ต้องเขาคิดมาแล้วครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องเราก็ต้องไปต่อยอดครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนอ๋อเพราะที่เคยทำงานกับสิงคโปร์ค่อนข้างจะเหนื่อยนิด
อืม
<laughs> เยอะเยอะเยอะ
นึง
เหรอเหรอ
เยอะ
ใช้คุ้มมาก
เหรอเหรอ
โอ้ใช้คุ้มแบบคุ้มกับค่าตัวมากใช่
อืม และจากความชอบที่คิดว่าแรกๆอาจจะเริ่ม take มันเป็น hobby เฉยๆเนี่ยเคยคิดไหมฮะว่ามันจะพาเรามาได้ไกลขนาดนี้ในฐานะของช่างภาพซึ่งเราก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้โดยตรงด้วย
ก็ไม่ได้คิดว่ามันทำแล้วมีความสุขครับก็อยากจะบอกกับเด็กๆนั่นแหละว่าถ้าสมมติว่าคิดว่าทำงานอะไรแล้วต้องถนัดด้วยนะแล้วก็มีความสุข
ครับ
แล้วมันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างบางคนเขาบอกว่าทำงานเพราะเงินแต่ว่าไม่ได้มีความสุขกับมันสุดท้ายอยู่ก็เอาเงินไปซื้อความสุข
ครับ
แต่ถ้าอยู่ได้ทำงานที่ถนัดแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วอ่ะมันก็
อืม
ไม่ต้องเหนื่อยสองต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็เป็นแง่คิดที่ดีนะ
และเพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะกับงานของเรา
เพื่อนๆคิดยังไงบ้างโอ้หลายมิติมากเลยครับ ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่แรกเพื่อนก็รับไม่ได้ก็มีเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ย เพราะว่าพอเราถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยเราก็จะอัปโหลดลง social network ตั้งแต่สมัยมี Facebook แรกๆครับ
อืม
ก็ผู้หญิงก็บอกว่าก็แรงไปก็ไม่ชอบอย่างเงี้ย หลังๆมาก็ชอบก็เริ่มกดไลค์อะไรเงี้ยเออมันก็สังคมมันก็เปลี่ยนไป
แล้วคุณจี้ว่าแรงไหม
คะ
คุณจี้ชอบไหม
ก็ชอบดูนะจะไม่ปิดนะชอบดูแต่ไม่กดไลค์
มันมีใช่ครับ
กลัวเดี๋ยวเขารู้
แอบดูเนี่ย
ใช่มัน มีแบบนี้เยอะครับที่บอกว่าชอบดูแต่ว่าไม่กล้าไลค์
ไม่กล้าไลค์เดี๋ยวเขารู้ไง
กลัวคน รู้อะไรเงี้ยเออ
อ๋อแล้วได้ข่าวว่าเคยร่วมงานกับเกาหลีด้วยอยากจะให้ช่วยเล่าหน่อยครับว่า
เกาหลีนี่ร่วมงานแรกๆเลยครับ
ฮะ
คือเราไม่ใช่คนที่ทำตามกระแสเนาะ
อืม
คือเราจะบอกว่าเราได้ทำงานกับดาราเกาหลีตั้งแต่เขายังไม่ดัง ตั้งแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยก็คือด้วยความที่เรามีสังคมเด็กอินเตอร์เยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
เวลาเราถ่ายสมมติเราถ่ายเพื่อนคนหนึ่งออกมาดูหล่อมากจากคนซึ่งไม่มีใครสนใจ เพื่อนก็จะแนะนำเพื่อนให้รู้จัก
อืม
ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงซุปตาร์เกาหลีอะไรเงี้ยเออ
อืม
จนกระทั่งนั่นแหละก็ได้ทำงานกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้เรียกว่าเราไม่ได้เอาพวกนั้นมาเป็น credential ของเราว่าฉันทำให้เขาดัง แต่ว่าเรานั่นแหละมันคืออย่างที่เราเล่าให้ฟังครับเราไม่ชอบถ่ายซุปตาร์เราชอบถ่ายคนธรรมดา
ครับทุกวันนี้ก็มีความสุขดีนะฮะกับการทำงานแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตากล้องรุ่นใหม่ๆนะครับอยากจะฝากอะไรถึงรุ่นน้องไหมหรือว่ามีใครอยากจะมาเป็นเหมือนแอลลี่อย่างเงี้ยอยากจะ
ครับ
ชวนอะไรเขาบ้าง
ก็อยากให้ทำอะไรก็ได้ ซึ่งทำให้ตัวเองมีความสุข และที่สำคัญต้อง
ครับ
เอาตัวเองให้รอด แล้วก็เป็นเรื่องที่ถนัดด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าฉันมีความสุขที่จะทำเรื่องนี้ แต่ว่า ไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นภาระของคนที่อยู่รอบๆ
อืม
เราเช่นเพื่อน พ่อแม่อะไรเงี้ยเพราะว่า สมมติว่าเราทำงานนี้เราสนุก แต่ว่าเรามันไม่ได้เลี้ยงเราได้อะไรเงี้ยก็คืออยากให้ทำงานที่ค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองถนัดด้านไหน แล้วก็มีความสุขกับมัน
ครับ
เราจะเห็นผลงานของคุณแอรี่อีกไหมคะ อย่างเช่นเล่มนี้ขายดีมาก
ขายหมดเร็วมากครับเล่มนั้น
เนี่ยมันจะมี ซีซั่น2ไหมคะ เล่ม2เล่ม
เล่มการถ่ายรูปอันนี้ก็คือเป็น photobook นะครับ ซึ่งจะออกแบบว่าในแบบหนึ่งคนหนึ่งเล่ม ก็คือผู้ชายคนนี้ก็จะมารู้จักเราตั้งแต่วันแรกในเล่มนี้ก็จะมีรูปตั้งแต่วันแรกที่เขามาถ่ายรูปกับเราอาจจะเป็นเรียกว่ารูป casting อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จนกระทั่งเนี่ยประมาณปีหนึ่งพอได้งานซึ่งหนาๆขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรวมเล่มออกมา แล้วก็ให้แฟนคลับจริงๆนะครับได้สะสมคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าคน
ก็จะมีมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ชายคนเขาก็จะ
อ๋อ
คนที่เขาชอบเขาก็จะ happy เขาก็แย่งกันอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยมันก็เหลือไม่กี่เล่มที่อยู่บ้านเราเนี่ยเรา
อ๋อมี ปิดได้ด้วย จะมีอีกใช่ไหมคะ
เออ
มีอีกครับถ้
ออกเมื่อไหร่คะ เล่มที่2อะค่ะ
ามีนายแบบเข้ามาเรื่อยๆก็จะมีให้ก็มีเรื่อยๆครับจริงๆมันก็มีนายแบบที่มาถ่ายรูปกับเราประจำอยู่แล้วครับ ก็คือมันก็คือรอจังหวะนั่นแหละว่าควรจะออกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับและนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่นะฮะซึ่งมีแนวทางที่ชัดเจนและผมเชื่อว่าก็เป็นมีแนวคิดที่มีประโยชน์นะครับในการที่จะแบบเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ด้วยเวลาครับคุณผู้ชมเช่นเคยนะฮะรายการ
อืม
True Insider Weekend คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยคุณแอรี่หฤหรรษ์ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับขอบคุ
ขอบคุณนะค
ับ
ณครับยินดีครับ
ะ
ขอให้มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะฮะกับรายการ True Insider Talk แบบสบายๆทุกๆวันเสาร์อาทิตย์วันนี้พวกเราทั้ง3คนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ไปไหว้พระคนนั้นไปปฏิบัติธรรมเนี่ยจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน
เราทำความดีแล้วเราต้องแบบ
ต้องกล้าอวด
เราต้องกล้าอวดใช่พี่เกิดมาเพื่อละกิเลส
ปฏิบัติมาจนถึงขั้นที่รู้สึกว่าไม่อยากสะสมอะไรแล้วไหมฮะ
เงินเป็นล้านๆเราให้คนอื่นได้ไหมก็ให้ได้
เห็นพี่กิ๊กได้บทแต่นางเป็นนางร้าย
ก็ไม่ยากอะไรนะคะ ก็อย่างคราวที่แล้วก็จบคอร์สปุ๊บออกมาก็เล่นละนางร้ายเลยทันที